ดร.เนาวรัตน์ ทรงสวัสดิ์ชัย ประธานสภาและคณะกรรมการบริหารสภาองค์กรนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย หรืออีคอนไทย เข้าพบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเพื่อหารือในหลายประเด็น ณ ห้องประชุมประสงค์รณนันท์ชั้น ห้า อาคารกระทรวงแรงงานถนนมิตรไมตรี เพื่อหารือในหลายประเด็น โดยประเด็นหลักที่มีการหารือในวันนี้ได้แก่ พรรคการเมือง ชูนโยบายหาเสียงในเรื่องประเด็นค่าแรงขั้นต่ำ การจัดตั้งกองทุนประกันความเสี่ยงและพิจารณาการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับการจ่ายค่าชดเชย เสนอให้ภาครัฐได้หารือกับกรมสรรพากร เรื่องค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ Upskill Reskill ให้แก่พนักงาน ควรให้นายจ้างสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้สองเท่า และสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมขอให้พิจารณาในเรื่องของการนำเงินชราภาพออกมาใช้จ่ายเพื่อดำรงชีพได้ ในระหว่างที่ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า ก็ตาม ทั้งนี้เพื่อเป็นการรักษาสิทธิประโยชน์อันสมควรได้แก่ผู้ใช้แรงงานค่ะ
เอ่อเรื่องนี้เนี่ยเราเรามองว่ากลตเนี่ยควรจะต้องกำหนด กำหนด เรื่องของการหาเสียงไม่ไม่ให้เอาเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำมาใช้ในการหาเสียงทางการเมือง เพราะจริงๆแล้วเรื่องของไตรภาคีเนี่ยเรามี อนุกรรมการจากฝั่งนายจ้าง ลูกจ้าง ภาครัฐนะคะ แล้วก็ทั้งสามไตรภาคีนี้มีกระบวนการมีอนุกรรมการทุกจังหวัด ผ่านจากอนุกรรมการจังหวัดมาก็มาอนุกรรมการทบทวน จากอนุกรรมการทบทวนก็ ก็มาถึงค่าอนุกรรมการไตรภาคีค่าแรงขั้นต่ำซึ่งทั้งสามกระบวนการนี้ก็มีทั้งสามฝ่ายอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นเรื่องของ procedure ที่มันเป็นไปตามขั้นตอนอยู่แล้ว ก็ไม่ควรจะมากำหนด อีกทั้งเรามองว่าที่เราพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีก็อธิบายให้ท่านฟังว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนั้นเราไม่ได้ขึ้นเฉพาะแรงงานที่เข้าใหม่ แต่แรงงานที่ทำงานครบปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือน เขาก็มีการปรับขึ้น ถึงแม้ค่าแรงขั้นต่ำคนเข้าใหม่จะขึ้น เราก็ต้องขึ้นให้คนอยู่เก่า เพราะเราต้องการให้คนที่มี skill อยู่กับเรา ไม่ต้องการให้เขาหนีออกไปอยู่ที่อื่น ใช่ไหมคะ แล้วอีกทั้งเราก็มีการปรับตามความสามารถ คือ skill performance ของพนักงาน อีกระดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เราบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาทำกันอยู่แล้วอะนะนี้ทางท่านรัฐมนตรีก็ให้ทางกรมสวัสดิ์นะชี้แจงว่า
ใช่ใช่ใช่
จากการทำประภาวิจารณ์มาทุกทุกภาคส่วนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย แต่ก็ต้องรอวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดมีประชุม
นี้จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งค่ะก็ฝากท่านรัฐมนตรีไว้ว่าเอ่ออยากให้นำเสนอครม.ว่าถ้ามันเป็น เทคโนโลยีเนี่ยที่นายจ้างเขานะได้ลงทุนไปเพื่อ ให้ผลิตสินค้ามีคุณภาพดีขึ้นมี productivity สูงขึ้นเขาลงทุนเยอะแล้วว่าเนี่ย ทางภาครัฐก็ควรสนับสนุนเขาเช่นให้เขาเนี่ยสามารถเอาค่าใช้จ่ายในส่วนของการพัฒนาเนี่ยมาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้สองเท่านะคะสำหรับบริษัทที่เขามีกำไรแต่บริษัทที่เขาไม่มีกำไรหรือเขามีขาดทุนสะสมเนี่ยก็น่าจะให้เขาคืนได้บ้างอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เขาลงทุนไป อันนี้ท่านก็รับว่าท่านจะหารือแต่ว่าให้ทางสภาเราเนี่ยทำเป็นหนังสือชี้แจงเพื่อที่ท่านจะได้เอานำเสนอครม.ต่อไปค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาคน
ค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นการพัฒนาให้คนเนี่ยมีความสามารถมากขึ้นนะคะแล้วสามารถใช้เทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่ตรงกับนโยบายภาครัฐอยู่แล้วว่าเราต้องการให้คนงานเนี่ยมีค่าแรงที่สูงขึ้นตามความสามารถแล้วก็สามารถใช้เทคโนโลยีใหม่ๆได้ ทางท่านเลขาธิการประกันสังคมท่านก็แจ้งว่าเดิมเนี่ยเรื่องนี้ได้มีการนำเสนอเข้าครม.ไป เรียบร้อยแล้วว่าจะให้สามารถเบิกมาใช้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมโดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ แต่บังเอิญครม.ก็ปิดไปซะก่อน
อืม
ยุบไปซะก่อนก็เรื่องนี้เลยพักไว้ท่านรัฐมนตรีเลยเรียนท่านเลขาว่าแล้วจะเริ่มสามารถ ทำเรื่องเสนอใหม่ได้ไหมท่านก็บอกจะเร่งทำให้แล้วก็นำเสนอครม.ให้เร็วที่สุด ซึ่งดิฉันก็ฝากท่านว่าอยากให้รวดเร็วเพราะเห็นแก่พวกที่ แรงงานที่เขาเกษียณเขาไม่มีเงินใช้อะมาควรจะให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้ใช้เงิน
อ่า
ตอนเขามีชีวิตอยู่ ค่ะ
ส่วนที่เขาควรจะได้
ค่ะในส่วนที่เขาควรจะได้ถ้ารอให้เขาตายเขาก็ไม่ได้ใช้
อ่า
ค่ะ ค่ะ